ถ้าเสิร์ฟได้นะวันไหนเสิร์ฟได้นี่อันตรายสำหรับคู่ต่อสู้มากเปิดดีฮะมาแต่อาจทำได้เยี่ยมฮะนี่ครับมาจากสุดไม่ได้ทั้งสองแต้ม ณัฐวุฒิวันนี้เสิร์ฟดีครับช่วงแรก แล้วลูกนี้ แต่ยังแก้ไขได้ดีนะมงคลปัทวงศ์ ดูครับ ณัฐวุฒิเสิร์ฟปั่นมา จักริดเปิดได้มงคลยกดีนะแต่ไปมาถึงตรงนี้นะไม่แน่กลายเป็นดีอาร์แล้วครับคราวนี้ได้มีโอกาสเน่งๆจุดโทษครับแล้วลูกนี้ไม่ มงคลฮะ จับได้เลยครับ ให้กับทาง ณัฐวุฒิเนี่ยครับจักริดเปิดได้แล้วครับมงคลยกมาให้แล้วโอ้ดูอีกทีฮะเนี่ยครับกดแล้วมันโดนณัฐวุฒิเสิร์ฟเนี่ยครับณัฐวุฒิถือว่าเสิร์ฟดีเลยครับแต่ว่ายังยกขึ้นมาให้กับได้เหมือนกันครับ เนี่ยครับ บล็อกของวุฒิชัยดารุณน้อย คือณัฐวุฒิเนี่ยก็ แต้ม ครับมงคลยกมาให้จักริดครับดูครับ เกี่ยวนิดเดียวฮะแค่ข้ามซื้อบล็อกของวุฒิชัยเอาเตะโดนบล็อกของวุฒิชัยรักษามาตรฐานการเสิร์ฟให้ได้เหมือนเซตแรกครับคราวนี้ซื้อบล็อกของวุฒิชัยแต่ว่าเตะทำแต้มได้นี่แม่กฤษดาเองนี่เตะแต้ม ณัฐวุฒิเสิร์ฟไม่แรง ครับซื้อบล็อกของ วุฒิชัยอีกครั้งเบื้องหลังก็คือมงคลนี่แหละครับ ที่ยกลูกมา จักริดสิงห์ขอนอาจนั้น เสิร์ฟหนักคราวนี้ จักริดเปิดแล้วต้องเล่นเอาแค่ข้ามยังลำบากเลยอย่าว่าแต่จะกินแต้มฮะ ดูนะครับ มงคลเองก็เอากลับมาก็ได้แค่นี้แหละครับไปไกลด้วยณัฐวุฒิเสิร์ฟไปอีกทีหนึ่งกฤษดาเปิดดีมงคลยกมาให้แล้วลูกนี้คือเล่นลูกหน้าตะข่ายของ ทาง จักริดสิงห์ขอนอาจไปก็ยังศรีสะเกษเสิร์ฟอยู่ฮะ วุฒิชัยเปิดพอได้หลังศิโรจน์ยกล้นไปอีกแล้วครับ ครั้งที่2แล้วนะครับแล้ว ดูภาพช้าใหม่ เนี่ยครับโอ้โห ณัฐวุฒิเสิร์ฟมากฤษดาเปิดแล้วคราวนี้ต้องเล่นเองแล้วแม่จะแก้ ยกลูกเล่นเองฮะแล้วลูกมันใกล้ตัวเนี่ยครับหมุนกลับมาแล้วลูกมันใกล้ตัวไปนิดเซต3ครับเปิดไปนิดก็ดีฮะมงคล ยกมาห่างเน็ต แต่ดูครับ ถึงวงกลมเสิร์ฟเลยนะฮะ แต่ว่ายังถอยมาตัวสอดแต่ลูกเตะ ไม่แรงฮะกฤษดา รังสิโรจน์ยกมาให้วุฒิชัยขึ้นเตะยัดใส่ตัวของมงคลแล้วยังกลับมาได้ ต้องแก้ไขครับ คราวนี้ซื้อบล็อกของทางวุฒิชัยครับ แล้ว ดูเลยครับโอ้โหรังสีโรจน์ยกมาให้จังหวะนี้เนี่ยเตะเข้าใส่ตัวมงคลแล้ว ยังมีคนมาช่วยต่อบอลนะครับโดยทางกฤษดายังยกมาให้กับทางจักริดเล่นได้อีก วุฒิชัยก็ต้องแก้ไขกลับไปครับ แล้วหวังมาซื้อบล็อกเนี่ยแหละครับแต่ว่าสำหรับลูกเสิร์ฟของนครปฐม ครับ จักริดเปิดได้มงคลยกมาให้ลูกนี้แม่พลางมาครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง วุฒิชัย ก็ขยับขึ้นบล็อก วัดกันเลยครับว่าเขาจะเตะย้อนมาหรือ ณัฐวุฒิเสิร์ฟไปกฤษดาเปิดดียกมาห่างหน่อยโอ้โหบังคับลูกให้อยู่ในคอร์ตได้ดีมากครับดูครับลูกนี้ก้าวมา3ก้าวเลยนะฮะสุโรจน์เอาชนะในเซตที่2ไป21-19ฮะ เลยจบที่2เซตรวดบ้างฮะ มีไม่บ่อยเลยฮะ ในขณะที่ทาง จักริดนะฮะ กับมงคลเองก็เล่นเข้ากันได้ดีเล่นงานเกมรับของนครปฐมได้ดีเพียงแต่ว่าลูกเสิร์ฟของกฤษเสิร์ฟก่อนนะ ณัฐวุฒิเสิร์ฟหยอดมงคลเปิดดีแล้วยกลูกนี้เนียนกริบดูความช้าอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ ว่า เสิร์ฟมา จักริดเปิดแล้วขึ้นมาติดบล็อกอ้าวณัฐวุฒิเอาข้ามมาก่อนครับคราวนี้ยังไงครับจักริดขึ้นมาก็ดูภาพช้าใหม่ฮะมงคล ยกมาให้จักริดเตะติดหลังนิดหนึ่งและณัฐวุฒิตามมาเกี่ยวได้ล้นข้ามมา มงคลมีโอกาสได้ยกให้กับจักริดอีกครั้งหนึ่งครับ อ้าวพลิกตะข่ายแต่ณัฐวุฒิยังพอเปิดได้อยู่หลังสีโรจน์โอ้โห ลูกมาต่ำเกินนะผู้ชัยได้แค่แก้ไขซื้อบล็อกณัฐวุฒิขึ้นบล็อก เลือกเตะประคองเหมือนกับว่าจะแตะหยอดแหละครับคือโดนบล็อกก็โดนไป แต่โดนแล้วมันไม่เด้งกลับแน่ด้วยน้ำหนักลูกที่มันไม่ได้รุนแรง ดูครับเนี่ยครับหยอดฮะ ต้องมีอย่างน้อย2คะแนนนะณัฐวุฒิเสิร์ฟมาโอ้โหกฤษดาเปิดนิ่มๆแล้วเนี่ยแหละครับจังหวะอีกครั้งนึงครับมงคลยกหนีบล็อกไกลเหลือเกินแล้วแค่เกี่ยวย้อนกลับมาแค่นั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอาคืนไม่ได้ ครับขอเล่นเองนะกฤษดาแล้วยกมาให้จักริดโอ้โห เนี่ยครับอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วตามเก็บได้ยกมาดีแล้วจักริดเองดูครับจังหวะที่ไปเอาตัวสอดใต้ลูกเตะ โอ้โหจังหวะ ณัฐวุฒิเสิร์ฟมา มงคลเปิดดีแล้วยกสวยด้วยเนี่ยยกเร็วกระตุกไม่ถึงกับสูงมากนะครับเนี่ย แต่ยัดใส่ตัวของณัฐวุฒิครับ รับราชการเป็นจ่าเอกเหมือนกันเปิดดีฮะกฤษดามงคลก็ยกไปให้สวยโอ้โห วุฒิชัยดูเลยครับ ต้องวิ่งยาวๆมาบล็อก เกือบตลอดนะ2-6ครับกฤษดายังเปิดได้อยู่มงคลยกมาให้จักริดเองขอยกเองเล่นเองฮะ ดูครับตอนแรก8-12ครับ ปั่นหยอดอีกทีนึงคราวนี้มงคลเห็นนะเปิดดี ยกแต่ว่ามุมทีครับกฤษดาเสิร์ฟหยอดวุฒิชัยเปิดดี หลังศิโรตยกมาให้น้ำหนักก็ยังไม่ได้ต้องซันแบ็กแล้วคราวนี้มงคลเปิดได้ด้วยกฤษดายกมาให้หลังศิโรต มี ศิริราชเสิร์ฟไปทางเดิมจากกฤษเปิดขึ้นมาได้มงคลยกมาให้แล้ว ก็น่าใจหายเหมือนกันนะลูกมันพลิกตาข่ายครับ แต่ก็ต้องชมว่าจักริดยังนิ่งพอยังไม่ตกใจนะ เสิร์ฟหนักมา แล้วคราวนี้ต้องแก้ไขครับอ้าวพลิกเน็ตไปคราวนี้ได้ซื้อบล็อกแล้วครับวุฒิชัยขึ้นบล็อกมาอ้าวศิริราชรับล้นข้ามไปอีกครั้งหนึ่งมงคลเปิดนิ่งๆแล้วยกมาทีหยอดมาเรียบร้อย แล้วช็อตนี้มันควรจะเป็นแต้มของศรีสะเกษไปแล้วด้วยแต่ศิริราชเองอยู่ถูกที่ฮะ รับแล้วลูกเด้งข้างเข้าไปที่ต้องชมคือมงคลนะไม่รีบร้อนเล่นนะ เล่นตามสเต็ปตามจังหวะเลยครับ ไปไหนคราวนี้เสิร์ฟหยอดมงคลรู้กฤษดายกมาให้จักริดเตะผ่านไปได้อีกครั้ง คือโอกาสลอยตัวเตะหน้าเน็ตแต่ละครั้งเนี่ย ผิดพลาดน้อยจริงๆศิริราชเสิร์ฟไปกฤษดาเปิดได้อยู่มงคล ยกมาให้แล้วโอ้โหยังเตะคล่อมบล็อกไปได้นะฮะ แล้ว เหลือบมองวุฒิชัยก่อนเลยครับ ยังดีลูก